สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำชุดเดรสกันนะคะ เป็นชุดเดรสเหนือเข่า ต่อใต้อก ความยาวเหนือเข่านะคะ ติดซิปด้านหลัง ตัวเสื้อค่อนข้างจะเข้ารูปค่ะ ให้เตรียมแพทเทิร์นมาตรฐานกดรอยออกมาทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ เมื่อกดรอยได้มาแล้ว ให้วัดจากปุ่มคอหน้านะคะ ลงมาที่ เส้นบ่าหน้าค่ะ จากช่วงรักแร้ให้เราวัดเข้า สี่ เซนติเมตร จากข้างตัววัดขึ้นไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในจุดนี้นะคะ ให้ปิดเกล็ดนิดหนึ่งกันอ้าค่ะ กึ่งกลางค่ะ เส้นกึ่งกลางแล้วเราก็ตีลงมา แล้วก็ปิดเกล็ดนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำเส้นเอเส้นใหม่นะคะ เส้นบ่าก็จะอยู่ ตรงนี้ค่ะ ก็ตีขึ้นไป ต่อไปให้เราปิดเกล็ด ปิดเกล็ดเสื้อนะคะ แล้วให้เราดูว่า ช่วงของใต้อกของเราอะค่ะ อยู่ช่วงไหน ประมาณระหว่าง กึ่งกลางของระหว่าง เส้นอกกับเส้นเอวนะคะ ก็กะว่าประมาณครึ่งหนึ่ง ก็สักลงมาสัก เก้าเซนติเมตร เราก็ตีเส้น ในเส้นนี้เราต้องตัดออกมานะคะ เราก็ตัด เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ แล้วก็เส้น ข้างด้านหน้า ความยาว ถ้าเราจะสอบเข้านิดหนึ่งนะคะ จากจุด สะโพกล่างให้เราวัดลงมา หกเซนติเมตร แล้วเราก็ตีเข้าเพื่อสอบนิดหนึ่งอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็เอาเข้าสองเซนติเมตร แล้วก็โค้งขึ้นไป วัดจาก สะโพกลงมาหกเซนติเมตร แล้วก็โค้ง ชิ้นหน้า เป็นชิ้นที่หนึ่ง เป็นชิ้นที่สอง ชิ้นที่หนึ่งก็วางสันทบ ชิ้นที่สองก็ วางสันทบนะคะ ต่อไปเรามาทำชิ้นหลังกันนะคะ ชิ้นหลังก็ให้ปิดเกล็ดค่ะ ติดสก๊อตเทปไว้ แล้วก็จากเส้นข้างตัวก็วัดขึ้นไป หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เหมือนชิ้นหน้าค่ะ เวลาเรามาเข้ากันชิ้นหน้ากับชิ้นหลังในจุดนี้ต้องเท่ากันนะคะ แล้วก็ให้เราแบ่งครึ่งระหว่างเส้นบ่าหน้ากับเส้น ตรงนี้ค่ะ ให้เราแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ให้เราวัดเข้าไป เก้า เซนติเมตร แปดถึงเก้า เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีจุดไม่เท่ากัน ก็กำหนดจุดไว้จะเป็น เป็นสายเดี่ยวนะคะ ก็ตีขึ้นไป แล้วก็ตี ตรงออกไปเลยค่ะ เป็นเส้นบ่าหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นสายเดี่ยวหนึ่งนิ้ว แล้วเส้นที่เราตัดด้านหลังนะคะ เพราะว่าจะต่อ ด้านหลังเหมือนกันต่อทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลัง ถ้าชิ้นหน้าเราวัด เก้า เซนติเมตร เราก็ต้องวัดชิ้นหลัง เก้า เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ เพื่อที่เวลาเรานำมาต่อกัน เส้นจะได้ตรงกันค่ะ แล้วให้เราตัดนะคะ จากเส้นนี้ค่ะ ตัดตัดตัด ตามที่เราวาดไว้ค่ะ เวลาเรานำมาต่อกันเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นที่เรานำมาต่อนี้ถ้าให้สวยให้เรากลับด้านนะคะ คือเราต้องตัด กลับด้านก่อนแล้วก็มาทำกันนะคะ มาประกอบกัน หมายถึงว่า ชิ้นชิ้นหลังเราจะตัด ข้างละสองชิ้นก็เป็นสี่ชิ้น ด้านหน้าก็เหมือนกันค่ะ ด้านหน้าเราก็ตัด ส่วนที่หนึ่งเราก็ตัดสองชิ้นเหมือนกัน เพื่อที่ว่า เรามาเย็บแล้วเรากลับด้านนะคะ แล้วเราก็ใส่สายเข้าด้านในนะคะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิป ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ